สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถนะคะ พี่น้อง นี่ก็มาอยู่กับหน้างานของ FU57 กับ L5018 นะคะ พี่น้อง มื้อนี้หน้างานหน้าริมห้วย ริมห้วยตีน้ำแตกขนาดพี่น้อง ปั่น2 รอบแล้วก็ยังผัว ยังเป็นก้อนอยู่นะคะ พี่น้อง หน้างานริมห้วยนะคะ วันนี้ฝนตก ฝนตกงา คิดเท่าใดแล้วพี่น้อง เพิ่นกระซาบอกมาให้บ้านหมู่บ้านเมืองเพิ่นเขียวขจีกันเบิดแล้วนะคะ ปั่น2 รอบไม่แตกนะคะ พี่น้อง ก็ประมาณนี้ ก็เอาประมาณนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าปั่นสามจะไม่รอดนะคะ อยู่ไม่รอดนะคะ พี่น้อง นี่ ก็อยู่หน้างานริมห้วย ริมห้วยพี่น้อง ไปเหมือนกันไหม <laughs> ไปไม่แตกนะคะ พี่น้อง ปั่นให้สองรอบนะคะ นี่ ก็ประมาณนี้เลย รอบแรกไม่แตกนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็สองรอบแล้วก็ได้ประมาณนี้ หน้างานวันนี้ก็ไฮ่นาสีน้อยแน่จักหน่อยนะคะ พี่น้อง เพราะว่าอยู่กับ L5018 พี่น้อง ตอนนี้ก็สิเก็บงานแล้วนะคะ พี่น้อง เก็บงานแล้ว แต่ก็ยังมีไหลเข้ามาเรื่อยๆ เจ้าที่ยังบ่ไถพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ต่างบ้านต่างเมืองก็มาคือกัน มีต่างบ้านมาอีกแล้วนะคะ พี่น้อง บ้านนั้นหลาบไป 3-4 ปีแล้วพี่น้อง ไปไถยามใดมีแต่เงินเซ็น เงินเซ็น เงิน 900 บอกว่าจ่าย 500 อีก 300 มื้อแลง อีก 300 400 มื้อแลงแกเอาเด้อว่าติพี่น้อง ตอนนี้ก็ผ่านไป แล้งไป 4 ปีแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้อยู่ นี่ก็หน้างานประมาณนี้เลยนะคะ ปั่นสองรอบแล้ว แต่ดินไม่แตกนะคะ